โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้ว นะแม่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้กะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ7ปีในเซิร์ฟเวอร์ Japan เพิ่มเติมนะกะว่าจะไปทำทีเดียวในเซิร์ฟเวอร์หลักทีเดียวให้มันครบไปเลยให้มันครบทุกอย่างนะครับแต่ว่า นะครับในกิจกรรม7ปีเนี่ยมันมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์มากๆนะครับคือมันมีการ EZA ตัวละครที่เราตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานนะครับมีการเซอร์ไพรส์ EZA ตัวละคร3ปีที่ ปัจจุบันก็ยังคงเล่นได้นะแล้วมันได้ EZA มันกลายเป็นเทพเจ้าไปเลยนะครับแล้วล่าสุดนี้นะครับกิจกรรม7ปีเนี่ยเป็นการส่งท้ายกิจกรรมสุดท้ายแล้วเป็นกิจกรรมแบบ part EX นะครับผมก็คือรวมก็คือมีกิจกรรม7ปีเนี่ย มีอยู่4 part ด้วยกัน part 1 part 2 part 3แล้วก็ part EX ซึ่งใน part EX เนี่ยครับผมล่าสุดครับเขาทำการ EZA Lr Goku Beta 4 4 ปี นี่ถือว่าบ้ามากนะ <laughs> แบบว่าผมแม่งแบบเฮ้ย เดี๋ยว เพื่อน <laughs> รีบอ่ะ <laughs> คือเรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าจริงๆแบบเกินจะรับไหวจริงๆนะมันแบบว่าคือแค่ตอน6ปีอ่ะแค่มีโกคู UI ม่วงเปิดมา EZA อ่ะผมว่านั่นแหละก็นั่นก็คือเซอร์ไพรส์แล้วแต่เนี้ยมาผ่านมา1ปีในการฉลอง7ปีครั้งเนี้ยเซอร์ไพรส์หนักกว่านะครับคือเขาจัดกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะมีหลายๆอย่างแบบให้เราทำมากมายอิ่มเอมใจสุดๆไปเลยนะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าถ้ามันจะจัดกิจกรรมมาหนักหนาสาหัสขนาดนี้ก็มาลองทำคลิปส่งท้ายเป็นคลิปรีวิวตัวละคร4ปี EZA ส่งท้ายในเซิร์ฟเวอร์ Japan ดีกว่านะเพราะว่าคือแบบผมอดใจรอในมาใน GB ไม่ไหวอะคือดูดิ จัดหนักจัดเต็มมากนะครับผมขอมาทำคลิป spoil ไอ้เจ้าโกคู4เบต้า4 EZA 4 ปีก่อนแล้วกันนะครับในรอบนี้ ซึ่งผมจะขอเริ่มแปลความสามารถหลัง EZA ของทั้งคู่เลยแล้วกันนะทั้งโกคูและเบเกต้าแต่ว่าหลักๆแล้วความสามารถทั้งคู่จะคล้ายๆกันนะครับดังนั้นผมจะขอแปลตัวหลักเป็น main หลักตัวหนึ่งคือโกคูแล้วก็ของเบเกต้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเติม เล็กน้อยแล้วกันแต่ความสามารถส่วนใหญ่มันคล้ายกันนะครับมาเรามาดูความสามารถหลัง EZA ของเจ้า4ปีคู่นี้กันดีกว่านะครับนะผู้นำนะครับ จะนำให้กับแคทตัวเองอ่ะจะนำจาก 170% เป็นนำ 180% แล้วก็ผู้นำสีจะนำจาก 120% เป็นนำ 130% นะครับคิบวก3เท่าเดิมนะอันนี้ก็ถือว่านำเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 10% ทางผู้นำแคทแล้วก็ผู้นำสีก็ถือว่าดีนะครับดีขึ้นดีขึ้นส่วนท่าไม้ตายนะครับไม้ตายเล็กแต่เดิมเนี่ยจะเป็นการเพิ่มของโกคูนะโกคูจะเป็นการเพิ่มแค่ defense อย่างเดียวนะครับแต่ว่าหลัง EZA อ่ะ จะเพิ่ม Defense แบบ Massively นะครับแล้วก็จะเพิ่ม ATK แบบ 30% นะครับก็คือเพิ่ม Defense ของโกคูคือเพิ่ม Defense ประมาณ 100% จากไม้ตายเล็กแล้วก็เพิ่ม ATK 30 นะครับส่วนไม้ตายใหญ่ของโกคูนี่คือเพิ่ม ATK Defense แบบ Massively เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาเหมือนจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นของเรื่องไอ้นั่นอะ ลด Defense แบบ Greatly Lower Defense คือเหมือนว่าหลัง EZA อ่ะนอกจากมันจะมี ATK Defense buff ให้ตัวเองเนี่ยมันยังสามารถลดเกราะฝ่ายตรงข้ามแบบ 50% ได้ด้วยนะครับ Greatly นะ 50% นี่เยอะนะครับผมนะฮะส่วน Passive อันเนี้ยเป็นความสามารถหลักๆแล้วนะฮะหลัง EZA นี่คือบอกเลยว่า Go Future Beyond มากๆนะครับเปิดมาเลยเนี่ยมันจะมี ATK Defense ตั้งต้นมาให้ที่ 140% จากปกตินะครับมีตั้งต้นมาให้แค่ 80% เท่านั้นของโกคูนะและมีมาให้แค่ ATK ด้วยแต่ว่าหลัง EZA ครับมีทั้ง ATK Defense เปิดมาที่ 140% ตั้งต้นสะใจจัดๆนะครับแล้วก็จะมีการบวก ATK ให้ 20% นะครับทุกๆครั้งที่บวกออกมา1 turn นะครับสูงสุดบวกถึง 60% อันนี้ก็เป็น passive เหมือนเดิมเนาะยิ่งวน turn บ่อยก็ยิ่งได้ ATK เพิ่มนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะตันที่ ATK บวกตันที่ 80% แต่นี้เขาลดลงมาเหลือ 60% เพราะว่ามันจะไม่ต้องใช้เวลาเกินไปไงเขาแค่ โผล่มา3 turn ก็เก็บ stack ATK ครบแล้ว 60% เพราะว่า ATK ที่เหลือมันอยู่ไปที่การตั้งต้น ATK มาให้ 140% อยู่แล้วตรงนี้นะก็ทำให้มันแบบว่าเก็บ stack ATK ต่อ turn ได้แบบ กระชับขึ้นนะครับแค่3 turn ก็ครบแล้ว แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมนะที่ว่าเวลาเก็บบอลสีรุ้งและสีฟ้าเนี่ยมันจะได้คิบวก2เพิ่มเติมด้วยอันนี้เป็น passive ในการ บวกคิเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าส่วนที่เพิ่มเข้ามาตรงเรื่องของการเก็บลูกแก้วก็คือเวลาคุณเก็บบอลสีอื่นที่ไม่ใช่สีฟ้ามันจะได้คิเพิ่มอีก1คิด้วยทำให้บางจังหวะที่ว่าเราลูกแก้วฟ้าไม่พอก็สามารถไปเก็บบอลสีอื่นได้จะได้คิมาบวก1คิเป็นโบนัสนะครับต่อการเก็บลูกแก้วสีอื่น1ลูก นะครับผมก็ถือว่าจะได้ไม้ตาย มีอิสระในการเล่นมากขึ้นจากการเก็บบอลนะครับ แล้วก็ยังคงมีความสามารถในการเคาน์เตอร์ไม้ตายที่โอกาส medium chance เหมือนเดิมนะโอกาส 30% นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นความสามารถพิเศษแล้วที่ว่ามันเพิ่มเข้ามาหลัง EZA นะครับผมซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความสามารถใหม่ที่มาพร้อมกับตัวละครของ7ปีที่ว่าจะทำการยกเลิกการกระทำของฝ่ายตรงข้ามไป1ครั้งอ่ะนะไป1การโจมตีนะครับสมมติศัตรูตีมา3ครั้งถ้าเรายกเลิก action ไป1ครั้งเนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตีมาแค่เหลือแค่2ครั้งเท่านั้นจะเป็นการยกเลิกการโจมตีฝ่ายตรงข้ามไป1รอบอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเงื่อนไขยกเลิก action ของ4ปีเนี่ยก็คือจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรู2ตัวหรือมากกว่านะครับ นะ แล้วคุณต้องทำการโจมตีไม้ตายใหญ่แบบ24คิด้วยหรือจะเป็นการโจมตีแบบ Active Skill ก็ได้นะครับผมนะหลักการเงื่อนไขมีอยู่2อย่างนะคุณต้องเจอศัตรู2ตัวก่อนหรือมากกว่าแล้วก็ต้องตีไม้ตายแบบ24คิหรือไม่ก็ตี Active Skill ถึงสามารถทำการยกเลิก action ได้นะครับ ซึ่งก็หมดแล้วนะครับ นี่คือ passive ทั้งหมดทั้งมวลของเขาแล้วหลัง EZA ส่วน Active ก็เหมือนเดิมนะ คือผ่านไป4 turn ก็คือใช้งานได้เลย แบบ no เงื่อนไขนะครับ ผ่านครบ 4 รอบกดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ความสามารถ Active ก็เหมือนเดิมเป็นการโจมตีฟรีๆ1ครั้ง Massive Rising ATK นะครับ เพิ่ม ATK 100% นะฮะ damage หนักหน่วงแน่นอนนะครับผม ส่วนถ้าเป็นตัวของเบกต้านะครับเบกต้าก็จะคล้ายๆกับโกคูนะครับ เรื่องของความสามารถนะครับ ความสามารถคือเบต้าจะเปลี่ยนจาก ของโกคูจะเป็นการเพิ่ม ATK ต่อ turn นะครับ 20%แต่ว่าของเบต้ายิ่งโผล่มาใน turn บ่อยเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Defense 20 แล้วก็ ATK ทีละ 10%ต่อ 1 turn นะครับ บวก ATK สูงสุดที่ 30%แล้วก็ Defense สูงสุด 60% นะครับ มี passive ATK ตั้งต้นเท่ากันนะครับผม แล้วก็เก็บบอลแดงได้โบนัสคีเพิ่มเติมเหมือนกัน โอกาสไม่ได้มา chance counter ไม้ตายเหมือนกันนะครับ มียกเลิก action ศัตรูเหมือนกันเมื่อทำการ ยิง active หรือว่าตีไม้ตายใหญ่ 24 คิเมื่อเจอศัตรู2ตัวหรือมากกว่านะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ค่าไม้ตายเนี่ยครับ ถ้าเป็นของโกคูเนี่ยมันจะเพิ่ม Massively Defense ก็คือเพิ่ม Defense 100%แล้วก็ ATK บวก 30% แต่ว่าถ้าเป็นของเบต้าก็สลับกันนะครับ เพิ่ม ATK 100%แล้วก็เพิ่ม Defense 30 ส่วนไม้ตายใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ไม้ตายใหญ่คือเพิ่ม ATK Defense 100%เหมือนกันเลยทั้งคู่ แล้วก็ Greatly Lower Defense ฝ่ายตรงข้าม 50%ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ Active เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขใช้งานเหมือนกัน Effect เหมือนกันเลยนะครับ คือจะได้แบบ ไม่ต้องมีใครอ่อนกว่าใครแล้วนะครับผม แต่ติดอย่างเดียวที่ว่าเบต้าเนี่ยมันไม่ติดใน cap 200%ของ 7 ปีนะ ก็เลยอาจจะแบบว่าอาจจะไม่เท่าตัวของโกคู 4 ปีนะครับ เพราะว่า 4 ปีมันติดใน cap พลังคลื่นเต่าไง มันได้โบนัสผู้นำลีก 200%ของตัว 7 ปีไป แต่ว่าของเบกต้าเนี่ยจะไม่ได้ผลตรงนี้นะครับ แต่คือ passive รวมๆแล้วเนี่ย พอๆกันนะครับ เอาละมาลองดูกันนะครับโกคู 4 เบกต้า 4 EZA เนี่ย เล่นจริงเนี่ยมันจะ damage ไปได้ไกลขนาดไหน ทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมปลดทางตัวของโกคูมากกว่าเบกต้านะเบกต้าผมปลดแค่1เส้นทาง แล้วก็โกคูเนี่ยผมปลดอยู่ที่ 90% 3 เส้นทาง ดังนั้นนะครับ damage ของโกคูเนี่ยจะแรงกว่าแน่ๆแหละตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยิ่งบวกกับว่าโกคูได้ผู้นำลีกของ 7 ปีเนี่ยได้ผู้นำลีก 200% นะครับ มันเลยจะแรงกว่าเบต้า ประมาณระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ดังนั้นก็ขอพูดมาในฐานะให้เข้าใจนะครับ ว่าตอนนี้คือโกคู 4 ของเราเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าเบต้าหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวก็ลองเล่นจริงดู คือผมยอมรับจริงๆนะว่ากิจกรรม 7 ปีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เกม Dokkanbattle เคยฉลองมาเลยอะนะพอดูแต่ละอย่างคือแบบตัวละครนะครับตัวละครความสามารถ กิจกรรมหลายๆอย่างมันจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับผมมีทั้งหมด4 part และแต่ละ part นี่คือแม่งแบบหลายๆอย่างมันดีไปหมดนะครับผมคือถ้าใครแบบว่าไม่ได้มาเล่นเกม Dokkanbattle ในช่วง7ปีนี่คือแบบค่อนข้างจะเสียดายแทนเลยนะ ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่แล้วแต่ว่าพลาดช่วง7ปีไปเนี่ยโอ้แย่เลยนะครับแย่เลยนะ ซึ่งมาลองดูนะครับโกคูเบกต้า4แล้วโผล่มาแล้วนี่ ลิงก์อยู่ด้วยกันก็ได้ประมาณครึ่งนึงอะประมาณแชร์เกือบเต็มลิงก์อะนะครับมาเป็นคู่ลิงก์ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันได้ดีสุดแล้วไงส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมจะให้เบกต้าเป็นตัวละครแท้งก่อน เพราะผมคิดว่าเบกต้าน่าจะ damage เบากว่าโกคูนะครับก็เลยให้เบกต้าเปิดไปก่อนตรงนี้นะครับ แล้วคือดูดิคือปกติอะตัวของ4ปีอะไม่ได้ EC ก็ได้เก็บบอล24คิง่ายอยู่แล้วนะอันนี้ขนาดผมไม่ได้เก็บบอลสีฟ้านะผมเก็บบอลสีอื่นๆเนี่ยยังได้แม้ตาย23คีอ่ะเกือบเต็มหลอดเลยนะ คือมันจะเป็นตัวละครที่ได้แม้ตายง่ายกว่าเดิมขึ้นไปใหญ่ด้วย ทั้งที่ปกติอ่ะมันก็ได้แม้ตาย24คิค่อนข้างจะง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วว่าในส่วนของ defense เปิดมาก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับแค่ turn แรกนะเบกต้าเปิดมา defense จะ140,000เอ้ยนี่เบกต้าเปิดหนึ่งเส้นทางนี่หว่าผมลืมไป ผมว่าเบกต้าจะถึกกว่าโกคูจริงๆแหละเพราะว่ามี defense มาเปิดให้เยอะกว่าถ้ามันได้เก็บ stack ครบไปแล้วนะครับ แต่ก็โดยรวมนี่คือ defense ของทั้งคู่ตอนเปิดมาแบบไม่ได้โจมตีไม้ตายนะครับให้จำไว้นะครับว่าตอนโจมตีไม้ตายเนี่ยเพิ่ม ATK Defense 100% นะครับ 100% นะฮะ ดังนั้นเนี่ย Defense ขึ้นหลัก 200,000 สบายเลยก็ว่าได้นะครับ ไปเบกต้าของเรา Final Flash ระเบิดอุ้ยเกือบตาย ตี5.7 ล้านนะฮะหนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะครับผมเปิดมาแค่ turn เดียวฮะ stack ATK แค่รอบเดียวส่วนโกคู4ของเรา8.4 ล้านฮะ นี่คือเราไม่ได้ใช้ support นะครับไม่ได้ใช้ตัว support เลยใช้แค่ให้มันยืนคู่ลิงก์กันทั้งคู่เลยนะ แค่ใช้คู่ลิงก์กัน2คนเนี่ย นี่คือ damage แบบปกติสุดๆแล้วของเขานะครับเราไม่ได้แทบทำอะไรเลยเราแค่เก็บไม้ตายให้เต็มหลอดแค่นั้นเองนะครับ บ้าพลังมากจริงนะเป็น damage ที่แบบว่าแรงมากๆนะมันแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขในการทำซับซ้อนอะไรมากมาย นะคุณแค่รอวนมาครบ3รอบคุณได้เต็มที่เลยนะครับ เอาง่ายๆคือตัวมันดีแบบ เป็นเพื่อน7ปีเลยนะเป็นเพื่อน7ปีเลยในตอนนี้ครับพอเวลา4ปีได้ EZA อ่ะมันคือเพื่อน7ปีดีๆนี่เองฮะ ตอนแรกผมยังบอกเลยว่าการมาของ7ปีเนี่ยทำให้ไอโกคู4ปีเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นนะ แล้วพอมา part EX ของกิจกรรมฉลอง7ปี ตัวละคร4ปีได้ EZA จากที่ว่าแม่งแข็งแกร่งขึ้นกลายเป็นว่าแม่งจะแข็งแกร่งกว่า7ปีไปซะแล้วเนี่ย damage นะในแง่ damage มันจะดูแรงกว่าซะแล้วเนี่ยนะคือเปิดมาก็8ล้านไปแล้ว no support นะครับผมคือแม่งถ้าผมว่านะในแง่ damage อะ ไอ้คู่4ปีผมว่าเผลอๆแม่งแรงกว่า7ปีนะเว้ยในแง่แบบเปิดมาทำได้เลย8ล้าน9ล้านอะไรเงี้ย นะครับแต่ถ้าไปมองในแง่ภาพรวมอะ7ปีเก่งกว่าอยู่แล้วหลายๆอย่างคือ7ปีมันมีอะไรมากกว่าไงแต่ถ้าในแง่ damage อะไอ้คู่หู4ปีนี่คือแบบโอ้โห สุดยอดมากเดี๋ยวเรามาลองดู turn นี้นะครับผมยังไม่ใช้ Active Skill นะครับผมนะเรามีผล support จากโกฮังกับทั้งซับ ATK Defense 40% นะครับ Defense ตั้งต้นแต่ละองค์อยู่ที่เท่าไหร่โกคู 200,000 เหมือนโกคูแม่งแบบเหมือนโกคูแม่งยิงแม่ตายไปแล้วตอนที่ไม่ได้ EZA อ่ะประมาณ Defense 200,000 อย่างนี้เลยนะแต่อันนี้คือมันตั้งต้นไงยิงเสร็จเพิ่มอีก 100% นะครับส่วนเบต้า Defense 170,000 ปลด1เส้นทางเท่านั้นนะ แล้วก็ยังไม่ได้เป็น Defense แบบเต็มที่ของเขาซะด้วยนะครับผมนะค่อนข้างจะ เยี่ยมยอดกระเทียมดองมากๆโคตรแบบมัน OP อ่ะมัน overpower มากเลย นะ มาลองดูครับ damage 24 คิของโกคูของเรา support 40% นะครับลิงก์กับเบต้า4เพื่อนญาติ10ล้าน โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรวะ เบต้า4 6ล้าน1ฮะ Critical โอ้โห เงียบเลยอ่ะกูแบบไปไม่เป็นเลยอ่ะคือ damage หลัก10ล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องโม้ต่อไปแล้วนะไม่ใช่เรื่องที่ว่าต้องใช้ item ช่วยนะ ตัวเนี้ย สามารถเปิดมา turn แรกอ่ะ10กว่าล้าน10ล้านได้เลยถ้าเรามี support มาสักหนึ่งตัวคู่เลี้ยงดีๆหน่อยจัดตำแหน่งจัด turn ดีๆอ่ะ10ล้านเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผม นะเพราะว่าโกคูผมก็ปลดประมาณ 90% อ่ะก็เกือบดาวลุงพึ่งความสามารถระหว่างดาวลุงกับ 90% ก็ไม่ได้แตกต่างมากนะครับ แต่คือแบบคือคุณเข้าใจไหมตัวละคร4ปีอ่ะมันมีมาตั้งแต่4ปีแล้วแล้วใครที่เล่นมานานแล้วอ่ะเล่นมาแบบเป็นผู้เล่นสายฟรีก็ได้อ่ะผมเชื่อเลยว่าแทบทุกคนน่ะมีคู่หู4ปีอยู่แล้วอย่างน้อยขั้นต่ำเลยนะสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้พวก4ปีเนี่ยมันวนมันอยู่ในหลายตู้มากๆตู้ที่มันแบบตู้ฉลองใหญ่ๆอ่ะไอ้พวก4ปีอ่ะจะอยู่ในนั้นบ่อยนะครับหลายครั้งมากๆเลยนะอยู่ในตู้มาไม่รู้เป็น10กว่ารอบแล้วมั้งเนี่ยคือหลายๆคนน่าจะมีกันเพียบพร้อมแล้วใช่ไหม พวก3ปี4ปีอ่ะแล้วคือแบบนี่คือความสามารถของเขาแบบจริงๆหลัง EZA นะครับ มันแบบไม่ได้กากไปกว่า7ปีด้วยซ้ำนะครับมันเป็นเพื่อนกันเลยอ่ะ พอๆกับ7ปีกันเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าแทบทุกคนเนี่ยมีตัวละครที่โคตรจะแข็งแกร่งได้เลยนะ แบบง่ายๆเลยคุณแค่ EZA มันก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เพราะทุกคนผมว่ามีกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะโกคู4เบต้า4อ่ะ บางคนได้มาจนเกินลุงไม่รู้เป็นกี่สิบตัวแล้วมั้งแบบได้จนเบื่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่แหละนี่คือเป็นสิ่งที่แบบ มันทำให้ผมแบบ ว้าวมากมันเป็นอะไรที่แบบว่า สร้างประโยชน์ให้กับผู้เล่นแทบทุกคนนะ <laughs> ทุกคนมีส่วนใหญ่มีกันอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆทุกคนมีกันอยู่แล้วนะครับผมไอ้คู่หู4 ปีเนี่ยฮะ นะมาครับรอบนี้ผมจะทำการกด Active Skill ยิงแล้วกันทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้แบบว่า no support ด้วยนะไม่ได้มี support ภายใน turn โกเทคนี่มันไม่ได้ซับให้กับพวก4 ปีไงนะครับมาลองยิงความสามารถ Active แล้วกันว่าเป็นยังไงจะขอเริ่มจากเบต้าก่อนแล้วกัน ผมไปกดข้ามลืมปรับ ยิง3.4 ล้าน critical <laughs> ถือว่ายิงแรงแล้วเนี่ยนะฮะ เพราะว่า มันได้ buff ATK Defense ตั้งต้นมาให้ไงยิงแรงขึ้นนะครับ ผมขอปรับนั่นก่อนแล้วกันเมื่อกี้ผมลืมขออภัยนะอดเห็นในนั่นเลยอ่ะอดเห็นแอนิเมชันของเบต้า4เลย ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยได้เห็นของโกคูนะไป ยิงใส่ไปเลยฮะ นี่ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เปิดระบบของ Active Skill ตัวแรกของเกมนะครับณบัดนี้เขากลับมาแล้วตีไป4.8 ล้านไม่ critical <laughs> damage ฟรีๆระดับเนี้ยแรงมากๆมันทำฟรีๆเลยเว้ยแล้วคือเงื่อนไขในการใช้ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายขอแค่ผ่านไป4 turn คุณกดใช้ได้เลยฟรี damage แล้วแม่งแรงมากๆด้วยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้มีการันตี critical เหมือนตัวละคร7ปีก็เถอะแต่มันก็เป็นตัวละครที่ว่ายิง active แรงอยู่ดีนะครับไอ้พวก4ปีคู่หูตัวนี้เนี่ยนะ ซึ่งแล้วเราดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะวนมาครบ3รอบแล้วนะครับทั้งโกคูเบต้าเลยเท่ากับว่าตอนนี้ passive ทุกอย่างเต็มที่แล้วนะ passive ATK Defense เต็มที่แล้ว มาลองดูนะครับ No Support passive ของโกคูเต็มที่ damage 9 ล้าน 5 No Support นะคู่กับคู่หูมันเองเพื่อนญาติเบต้า4 9 ล้าน 5 No Support ท่านผู้ชม ติดเบิ้ลธรรมดา2 ล้าน 4เบิ้ลธรรมดา2 ล้าน 4โอ้ย เกินไปเพื่อนเกินไปจริง เกินไปเกินไป เกินไปคือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นทีม GT Hero นะ คุณแค่เปิด7ปีแค่ตัวเดียวก็ได้ไม่ต้องไปเปิดเส้นทางเพิ่มนะครับมีแค่ 55% ก็พอเอามานำให้ได้ก็พอแล้วแล้วก็ให้พวกโก4เบต้า4 4ปีอ่ะเป็นตัวทำ damage ไปเลย พอ damage แม่ง easy 10 ล้านมาก easy 8 ล้าน easy 9 ล้าน easy จัดๆเลยฮะ แทบไม่ต้องคิดอะไรเลยมันไม่มีเงื่อนไขในการที่จะแรงได้ขนาดเนี้ยมันไม่มีเงื่อนไขคุณแค่เก็บไม้ตายให้ได้24คิซึ่งแม่งทำง่ายมากและแม่ง10 ล้านเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นฮะ เรียกได้ว่าไอ ECA 4 ปีเนี่ยเป็น ECA ที่แบบว่า ดี ดีมากๆที่สุดในเกม ส่วนหนึ่งเลยอ่ะคือผมไม่รู้ว่ามันดีสุดในเกมไหมแต่สำหรับผมอ่ะผมให้ติด top เลยเว้ย เผลอๆนี่แบบ top 1เลยมั้งเนี่ยเพราะว่า มันแบบมันไม่ได้เหมือน3ปีที่ต้องรอเปลี่ยนร่างก่อนใช่ไหม4ปีมันเปิดมามันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นไปเลยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ที่ว่าเป็นอย่างนี้คือมันตี10ล้านตั้งแต่เริ่ม ไม่ต้องรอเปลี่ยนร่างหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ขั้นต่ำผมให้เลยประมาณ8ล้านอ่ะจริงๆไม่ต้อง stack ATK นะเปิดมา no support ผมให้เลย8ล้านเพราะทุกคนมีดาวรุ่งกันหมดอยู่แล้วทุกคนมีปลดเส้นทางขั้นต่ำ2เส้นทางกันอยู่แล้วนะครับมัน easy damage easy การเล่นแบบมันสบายมากจริง แล้วไหนจะมารวมเรื่องการเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์จะมี damage แรงขึ้นไปอีกเพราะว่าได้ ATK Defense มาให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่ว่ามีการยกเลิก action ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย ไม่เจอตัว2ตัวหรือมากกว่าแต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมไม่ได้เจอศัตรู2ตัวหรือมากกว่าไงเป็นการเล่นในด่านเกมยาวศัตรูตัวเดียวก็เลยจะไม่ได้ passive ตรงนี้ไปนะครับแต่ คือถ้าไปเล่นด่าน SBR มันสามารถยกเลิก action ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะแค่เล่นแบบไม่ได้มีความสามารถในการยกเลิก action น่ะมันก็คุ้มมากกันนะมันแบบมันเล่นแบบเกมยาวไม่ต้องยกเลิก action ไม่ต้องมีก็ได้ damage แม่งจี๊ดจ๊าดมากๆส่วนเรื่อง defense ก็ถือว่าสูงพอตัวเอาเรื่องเลยนะครับแต่อันนี้ผมขอพูดหน่อยนึงคือ ต้องให้มันโจมตีไม้ตายใหญ่ไปก่อน อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อเสียของเขานะครับผม คือถึงแม้ defense ตั้งต้นมันจะมีมาสูงขึ้นก็จริงแหละแต่มันอยู่หลักประมาณ 170,000 200,000 อะไรอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ได้มากมายถึงขั้นที่ว่า จะปะทะกับด่านสมัยใหม่ได้สบายนะครับ ถ้าจะให้มันถือขึ้นในการที่จะรับตีนได้สบายขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องตีไม้ตายใหญ่ไปก่อนอันนี้สำคัญก็ ยังคงเป็นตัวละครที่ว่าจะไม่ได้ defense เต็มที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โจมตีไม้ตายไปก่อนนะครับดังนั้นเวลาเราเจอศัตรูที่แบบว่ามัน damage หนักหน่วงเอาเรื่องเนี่ยก็ต้องลองคิดก่อนลองคิดไต่ตองดูก่อนว่าเรามี defense ตั้งต้นในการรับ damage พอหรือเปล่า อย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยผมมี defense มาแค่170,000 160,000เนี่ย มันโดนดักหน้าเข้ามามันยังโดนแรงเหมือนเดิมนะก็ต้องทำการตีไม้ตายไปก่อนนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะว่าหลังตีไม้ตายอ่ะ มันถึกขึ้นมากๆเลย จากประมาณ 170,000นี่คือจะขึ้นไปประมาณ 200,000 กว่า แบบนั้นเลยนะครับผมและในระหว่างเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณโชคดีนะครับมีการติดเบิ้ลจากกระดานเพิ่มเป็นเบิ้ลโจมตี12คิไม้ตายเล็กนะไม้ตายเล็กอย่าลืมความสามารถของมันนะครับมันจะเพิ่ม ATK แล้วก็เพิ่ม Defense ในเวลาเดียวกันนะครับโกคูเพิ่ม Defense อีก massively เบจิต้าเพิ่ม ATK อีก massively นะครับคือมันจะได้เอฟเฟกจากการติดเบิ้ลเพิ่มไปอีก นะทำให้ Defense เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมนะถ้าคุณโชคดีได้การติดเบิ้ลเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Extra Defense ขึ้นไประดับหนึ่งนะครับทำให้สามารถแทงได้ดีขึ้นอะไรอย่างนั้นนะ นั่นแหละก็ นะผมคงจบคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมคงไม่ไปยาวลากยาวกว่านี้แล้วเพราะว่านี่คือทั้งหมดของเขาแล้วนะครับ แสดงแบบให้เห็นสั้นๆเลยอย่างนี้เลยนะคือมัน overpower จริงๆครับมัน OP มากๆไม่ต้องทำอะไรเลยแบบ the best EZA unit in the game เลยก็ว่าได้เนี่ยตอนนี้ฮะ ไม่ต้องรอเปลี่ยนร่างไม่ต้องรออะไรนักหนานี่เนี่ยเพิ่งว่าไปหยกๆครับติดเบิ้ลครับ ถ้าคุณโชคดีก็ได้การติดเบิ้ลจากกระดานแบบเนี้ยนี่คือ damage ที่จะทำได้นะ5.8 ล้าน 5.8 ล้านในระหว่างเดียวกันนะครับในระหว่างเดียวกันได้ defense เพิ่มอีก massively ไปอีก 100% น่ะ ไปอีก 100% นะโกคูตีรอบแรกไม้ตายใหญ่เพิ่มอีก 100% defense ติดเบิ้ลเพิ่มอีก 100% defense defense ตั้งต้นมาตอนแรกอยู่ที่ 170,000เพิ่ม 100% ตอนแรกเป็น 200,000 ติดรอบ2ก็เป็น 300,000 defense จะมา 300,000 กว่าได้เลย <laughs> อย่างนั้นเลย 300,000 กว่า 400,000 กว่าได้เลยครับมันสุดยอดมากๆจริงๆผมไม่ขอพูดมากแหละนะนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครฉลอง4ปีที่ได้รับการ EC เพิ่มเติมในกิจกรรม7ปีก็มาลองคอมเมนต์มาพูดคุยแชร์กันได้นะ <laughs> สำหรับผมนี่แบบ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับอิ่มอกอิ่มเอมใจมากจริงรอมาในเซิร์ฟเวอร์ GB เลยครับผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยอย่างยิ่งเลยฮะ บอกเลยว่าการฉลอง7ปีนี่คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงดงามมากๆนะครับมหัศจรรย์สุดๆไปเลยนะครับผม นะงั้นก็คือแล้วกันคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม Big Bang คามิฮาเมฮา